มันจุง
ไหนไหนไหนกูกูเจอกูเจอเจอปืนเจอปืนนั่งอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยกูกูหมุนค้างแล้วกูหมุนค้างเลย
ใส่แล้วยิงยิงไอ้ลูกมึงยิงอะไรเนี่ยมึงยิงอะไร มึงปั๊มขึ้นเลย
อีกอีกอีกรอบนึงอีกรอบรอบนี้ได้รอบนี้ได้
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
เฮ้ย
ไปเอง
เฮ้ยเฮ้ย
ล็อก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  ล็อก ล็อก
ไอ้กล้องมันชักมีดอะไรไอ้กล้อง
โอ้โหกูตายเลย
โอ้โหนักรบบางระจัน นักรบบางระจัน
นี่โอ้
อันไหน
นักรบบางระจัน
ยไม่โดนไหนไม่โดนไม่โดน
นักรบบางระจันเฮ้ยโปโปโปโอ้ยซูเปอร์แมนไอ้ลูกซูเปอร์แมน
มาแล้วกูไปช่วยละกูไปช่วยละ อะ เฮ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยซูเปอร์แมน เออ
มีด
เออ
มีด
เออ
มีด
ไอ้กูโดนอย่างเดียวเลยสัตว์
ไอ้ลูก สเปเก้สเปเก้สเปเก้โอ้ยไอ้ลูกโดนยิงได้
โอ้โหเหี้ยมันเอาปืนยิงกู
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยปืนแก๊ปไอ้
แกบอกมือ
อ๋อเอาโดนยิงไอ้เหี้ย
แก แกบอกมือ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูใส่ให้อันเนี้ยกดอายัง
อ่าอ่ากดแล้วกดแล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม โอ้ยโดนไอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้
นี่ก็ตายเอง
ไอ้เหี้ยแม่ง